ผมนายสุนทร มีจำนงค์ครับ เรียนจบป.4 จากโรงเรียน ตำบลกุดประทายครับ ชอบปลูกป่า ปลูกต้นไม้ ผมมองเห็นว่าต้นไม้มันห่ม ให้ร่มเย็น ลำดับแรก ลำดับที่สองก็เป็นไม้เศรษฐกิจ ร่วมด้วยไม้ ถาวร ก็คือปลูกเพื่อเศรษฐกิจนั่นละทุกต้นมีประโยชน์เบิดครับ ปี36ผมเริ่มปลูกไม้ยูคาก่อน บาดนี้หมู่ก็ท้วงว่าเป็นหยังคือปลูกไม้ยูคาคือบ่ปลูกต้นยาง ผมก็มามองแหละครับว่าการปลูก ไม้ยูคานี่มันรักษาง่ายเราป้องกันแต่ไฟอย่างเดียว ถ้าใส่ปุ๋ยก็ถือว่าเมตตาจังใส่แต่ว่าเบื้องต้นยางแล้วทั้งซื้อปุ๋ยทั้งต้นกล้าก็ต่างกันหลายครับ ต้นกล้าไม้ยูคาบาทเดียวครับ แต่ว่าต้นยางพารา37 บาทช่วงนั้นผมก็เลยเลือกปลูกต้นยูคาถ้าจะเปรียบเทียบบาท คันเป็นนักธุรกิจที่ว่ากู้เงินมาระหว่างปลูกต้นยาง10 ล้าน สมมติ แล้วก็ปลูกยูคา10 ล้านครับ การซื้อที่มันจะแตกต่างกันครับ ถ้าสมมติว่าที่ไร่ละหมื่น ที่สูงสุดละสมัยนั้น ก็ยูคาสามารถซื้อได้800 ไร่ แต่ว่าต้นยางพาราซื้อได้แค่500 ไร่เพราะว่าเงิน5 ล้านส่วนเหลือ ยางต้องไปบำรุงรักษาจากปีที่1ฮอดปีที่7แถมเฮ็ดโรงเรือนเฮ็ด โรงหมุนทุกอย่างในสวนยางแม้กระทั่งห้องน้ำบ้านเรือนไฟฟ้า ผมก็เลยมองว่าไม้ยูคาปลูกได้800 ไร่800 ไร่ก็คือ8 ล้านบาทค่าต้นกล้า ต้นละบาทครับก็ประมาณตกประมาณบ่เกิน 7-8 หมื่นบาทหรือแสนบาทเอาเขาจะเงินเหลืออยู่190,000ก็ไปซื้อรถไถมาบูรณะ มาบูรณะเอาหญ้า แบบต้นยางปีหนึ่งครับอีกปีที่สองกันไฟป่าครับ แล้วก็ครบ4 ปี ต้นยูคานี่ขายได้ขายถิ่มๆง่ายๆนี่คือขายแบบว่า ไร่ละ10,000 บาท จริงๆมันได้หลายกว่านั้นครับ ได้10,000 บาท ผมมาเปรียบเทียบว่าต้นยางบ่ได้กรีดอยู่ ผมขาย10,000 บาท800 ไร่ มันก็ได้8 ล้านบาทก็เหลือต้นทุนแค่2 ล้านครับพี่น้องบัดนี้ เงิน8 ล้านบาทเสียอีหยัง หนึ่งผมกันไปซื้อที่อย่างน้อย 60% ที่เหลือก็มาจัดการปลูกอีก นี่ล่ะ บานฮอดปีที่7ที่8บานยางก็เริ่มกรีดครับทุกคนรู้ดีว่ายางนี่หลังจากปีที่7ก็เริ่มกรีด เริ่มกรีดก็เริ่มลงทุนเฮ็ดของน้ำอิหยังก็แล้วแต่ละ กรีดยางพอปีต้นยูคาที่800 ไร่ของผมกับซื้อใหม่นี่มันก็ตกประมาณ1,000 ไร่เศษๆผมก็ได้10 ล้าน 10 ล้านบวก8 ล้าน ภายใน8 ปี ผมมาคำนวณตัวนี้ก็เลยว่าตั้งใจปลูกยูคาเป็นหลัก เหตุผลของผมก็คือการปลูกป่านี่เศรษฐกิจนี่จะอยากได้ต้นไม้ถาวรนะก็หาบ่ได้บังเอิญบุญหลายครับ พ้อกับ ป่าไม้สุนทร ป่าไม้อุบลเขต 7เพิ่นให้โอกาสผมปี 61 ผมก็ขอเพิ่นปลูก เฮ็ดไม้เศรษฐกิจไปนำ แล้วก็ปลูกต้นไม้ถาวรไปนำ เพราะว่า ปลูกมันก็ได้ดีหลายอย่างอยู่เด้ หนึ่งได้ฮ่มมันเข้าไปก็ชื่นอกชื่นใจเด้ ต้นยางใหญ่ผมอนุรักษ์ไว้ปี 44เขาจะไปตัดผมไม่ตัดเขาจะมาลอกคลองผมก็ไปลอกข้ามศพไปก่อนมาสิ ไม้ยูคานี่ มันซอยเหลือครอบครัวได้อย่างดีเลยแต่เฮาปลูกแล้วอย่าคิดว่าสิได้มื้ออื่นมื้อฮื้อเฮาปลูกหลงปลูกลืมมีนาเฮ็ดนามีสวนเฮ็ดสวนมีหยังเฮ็ดไปตามที่เฮาเฮ็ดทุกมื้อละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเฮานั่น ขออย่างเดียวไม้ยูคา คือใจไฟไหม้ ในเรื่องปุ๋ยนั่น คันเมตตาปราณีครับกลับไปให้มันกินแหน่ ถ้าบ่เมตตาก็บ่ต้องให้ครับ เขาหากินเองได้ นอกเหนือจากปลูกต้นไม้แล้วผมก็มีน้ำเพิ่นว่ามีน้ำธนาคารใต้ดิน ของผมนี่ น้ำอยู่เหนือดินข้างล่างครับเพราะว่าที่ผมมันเป็นขั้นบันไดครับ การปล่อยน้ำที่ต้นไม้หรือสิหกยังกระซัง ของผมนี่จะบ่ได้ใส่น้ำมันและก็บ่ได้ใส่ไฟฟ้า เป็นขั้นบันไดลงมาครับ จากบ่อ 1 ถึงบ่อ 2 บ่อ 3 บ่อ 4 บ่อ 5 บ่อ 6 บ่อ 7 ที่เหลือจั่งปล่อยลงแม่น้ำครับ มีคลอง สวนสักครับ ปลูก พ.ศ. 2537 เดี๋ยวนี้มันก็ใหญ่ใช้ประโยชน์ได้แล้ว ก็เลยมอบให้ลูกชาย พอลูกชายมีเครื่องแกะสลัก เครื่อง CNC ก็เลยมอบให้เพิ่น ให้เพิ่นต่อยอด ตัวเล็กเท่าโป้มือแล้วก็ทำพระเวสสุวรรณ ใหญ่กว่านั้นก็เป็นป้ายบ้าน บ้านนี้ใครอยู่รวย หรือแกะพระทั่วไป หรือแกะเงินพัน เงินหมื่น เงินแสน เงินล้านได้ เรื่องเผาถ่าน ผมเฮ็ดมาสำเร็จแล้ว แต่มันควัน ก็เลยมาแนะนำหมู่ลดลง เฮ็ดเตาถ่านไร้ควัน เพราะผมเฮ็ดแล้วมันได้ประโยชน์ ไม้เล็กๆน้อยๆ ไม้เหลือใช้สอยแนวอื่น เขาลงเตา เผามาแล้วงามครับ ปลูกต้นไม้ที่ผมปลูกนี่ ตั้งใจครับ ตั้งใจปลูกด้วยหัวใจ ตั้งใจปลูกด้วยความฮักต้นไม้ ถึงว่ามันจะบ่ได้ทันใจเฮา แต่มันก็เป็นมรดกได้ ถ่ายทอดจากพ่อสู่ลูก ให้ลูกให้หลาน เพราะว่าเป็นเงินออมนำต้นไม้ครับ